ในปักลายๆอยู่เนาะ
ทั้งหีเงือทั้งไข่
ไข่มดแดงอาหารบานๆแต่โคตรแซ่บพี่น้อง สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAKDA Channel คือเก่าเนาะมื้อนี้เอามาแย่ไข่ มดแดง
ที่อะไรเติม หักที่เราห้างหัก บ่ค่อยหนักนะ
เอาเบิ่งซะนี่สิได้อยู่บ่
ไอ้ตัวทั้งลุม
ค่อยๆค่อยๆ โอ้ บ่เสียนแล้ว แก้วผักบวยอันนั้นแล้ว เป็นไข่หมู อะไรคือว่าบ่เขากระตาจังดีเลย ค่อยๆ
พุ่มเลยได้ตัวนี้
โอ้บ่ถึงครับแง่เขาไปอันนั้นโพด อย่าไป หาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้สองห้าง ได้สำได้สามห้าง ผมมีเพราะมัน มันคู่ออกเบิดบางอย่างนี่แง่แตะแตะ ลมพัดมีครับ คือว่าบ่เซียนบ่ได้ผู้แง่ เปลี่ยนกันแล้ว มาได้สิเซียนคือกัน เห็นแต่หั่งน้อยๆน้อยๆ
หาห้างห้าแย่เนาะหาผูกอยู่
เขาแง่เบิดเลยเนาะ พูนไปอยู่ทางนั้นที ท้ายเอาแง่ที
นี่
อ่ะเนาะ ทางตัวนี้มันสิ ใส่หรือบ่ มันเอาเขายากแน่จักหน่อย เฮ็ดเป็นแง่ใส่ เกิดหนึ่งแล้ว
ยังวนเขาวนออก
อย่าอย่ามา บอกมันนี่เด้มันอยู่ได้เลย
จักแล้วมันมืดเลย
ทำหาเจ้า
อืม
เอาลงมาลงมา
พอแล้ว เอาจนเบิดอีหลีเนาะ แม่ก็ว่ายัง
เอายังอยู่ ไปแต่เฮีย
เออเรื่องปกติแม่นเด้
โอ้ยเทียนนี่ดีถ่ายนะมามา เที่ย คือบอกเขาอ่ะ โอ้ได้น้อยหนึ่งเอาให้สิแง่ตอน แง่เบิ่ง
ใส่หางเข้าเขายาวใส่
ทางตัวใดอ่ะ
มันถูกแค่ ตั้งไงเด้อ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ใส่ และพวกคุณอ่ะ ง่ายเลย
อ๋อแง่เบิ่งมาปีบ <laughs> ไปยีไปยีเด็ดคือกัน
เคยไงครับ ข้าวนี้ ขนาดจะได้ใช้
ไปอยู่บ่ <laughs> ไปไปเลยไปเลย ไปไปไหม
ใบไม้
ไปเลยไปเลย ไป เติมกันทั้งละไข่ดองไข่ เหนียเลยเหนียเลย
สองฮะ ห้างก็
เอาตัวใกล้ก่อนวะ ตัวนี้ ตั้งไกลๆ
มันจะใครอะไร ตัวนี้ใครเนาะ
บ่มีไม่ใครดี ได้แม่แม่ เอาเบิ่งห้างตัวน่ะ ห้างตัวแบบนี้ใบใต้น้ำหัน โอ้ดึงออกมา ที่เสียงงัดออกมา มีอยู่ตัวนี้ ไข่ดีมัน มันทำมันถือกันดิ
ใครอยู่กับต้นเนาะ มันเนี่ย
ห้างตัวนี้คือได้ห้างตัวนี้
นี่อยู่ห้างหนึ่งห้างนั้น
สิดิ
มันหายาก
เอาคืนนี้กระตายมันไกลๆ มีอยู่ไข่ตัวนี้
สิสิเบิร์ดแหละ เบิร์ด
ห้างตัวใด
นี่
นี่
สิเบิร์ด
ใส่
มัน ห้างมันต่ำอ่ะมันนักทุ่งใหม่มันยาว มันนั่งต่ำมันเด้
มืดมา มันได้แล้ว
เดี๋ยวห้าง เห็นไหมไง
ใช่
เนี่ย
ต้น มาพี่น้องห้างตัวนี้ มาลุ้น ลุ้นเบิ่งมันสิได้หรือบ่ ไม่มันมีเงาโพดมันยังไง ระวังเลย เสือกระดานยาวกว่านะ
อืมมันอยากนะ นี่อีกบ่
เข้าอยู่ปะ เข้าอยู่นะ
อืม
เสียบมันบ่อยู่มันไป
เคาะไปเลย อันนี้มันก็ลงเลย
ลงอยู่มันลงอยู่เรื่อย ลงมา ลงอยู่ลงอยู่
มันบ่ลง
กระเสียบเถบ่เสีย บังบังบัง มัดระเบิด คิดจำแล้วล่ะ <laughs> หมายมันยาวเว้ย
นักไหมก็บ่แห้งเลย
ได้ตรงนี้ก็บ่แห้งอีก เมื่อตอนนั้น อยู่มาเพื่อนมันเยอะ ตัวนั้นยัง
ห่างกันนะ
ไม่ได้บ่ เข้าบ่ได้วะ มันกินบ่ได้ นี่ไงทั้งไก่พุ่นเนาะ
อืม เอออันนี้
สิมันสิเข้าอยู่บ่
เขาเนี่ย เด็ก ทางนี้มีรุด
บ่หลายนะ มันมีอยู่
มีบ่หลายเนาะ
เดี๋ยวพังอย่าไปดึง เออ ยาก
ย่างลงไปหาหม้องคาดได้คาดอยู่เที่ย มันก็บ่หนัก
บ่มีนะมันดะงาตัวนี้ อืมเอาเขาบ่ได้
มันลาย
มีลากี่เรือ บ่มีนะ ตอนนี้มันก็ลดโคตร มาหั่งตัวนี้ สิมีหรือบ่ แทงเข้าไปโอ้ไข่ไข่ โอ้ลายอยู่ ไข่พี่น้องหั่งตัวนี้ เคาะเคาะเคาะ และ คืออยู่ห่างกัน ไปไปต่อเลย
แม่นบ่
เฮ้ย ไปต่อเลยไปต่อเลย ไก่สี เมื่อแล้ว มาเจอหางไงแล้วมันนี่ เนี่ยเลยเนี่ยเลย เออนี่อยู่กัน เออตรง เออเอาหยับขึ้นไป ตายยับขึ้นไป ปาดไข่มันหล่น เนี่ยเบิ่งดุมเออ พอเลยพอเลย ใช่ไหม ระดับเซียนพี่น้องระดับเซียน ไอ้ลายอยู่ โอ้มาคู่ถือบอลกับผม ทำตัวนี้แง่ง่ายอยู่ เอาใหญ่ มาเบิ่งว่าสิเซียนหรือบ่เซียน เซียนหรือเซียน ครับ โอ้หนักอยู่ ออกมาออกมาออกมา ได้แล้ว
เด้หั่งตัว
อะไรอีก
เนี่ย โอ้โหแบบนี้ที่หอยแดง
อ่า เริ่มหนักเลยเด้อ
ใช่แต่
บ่แม่นหิวข้าวบ่จัก
อ๋ออยู่คือกันนะ โอ้ ไป นี่ฮะ
นักแต่ มือเอามาเทตัวนี้ได้อย่างนี้
ของแท้ เอา ทางเดียวเมื่อมานี่ นี่ไป
ไปเห็นอีกแย่ต่อ
เมียนแย่มือนะเห็นดีเลย แอนเข้าไป เออลายเด้อทาง
โอ้
เด็ดอยู่ทางตัวนี้ โอ้ไข่มันคุลงเนาะ โอ้ไปยืนไข่มันชุ่มๆมันติดกัน ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งอ้าว ห้างตัวนี้เขาเขาคือห้างตัวนี้มันง่าย ไปมือมานี่
ลองมาเบิ่ง ดูดูกู ได้เติบ
กินเขาอยากอยู่บ่
เบิ่งหาเบิ่งกันเบิ่ง
ไปไปเอาเลย ไปเมื่อพี่น้องเมื่อ โอ้ยหอนไล่พี่น้อง หาเก็บแนวกินกลับก่อนเนาะ ใหม่ๆไปตอกแท่นี้ก็กินได้เบิด เอาไปกินกับสุปไข่มดแดง มือก่อนเลย มีบ่เบิ่งกันเด้อเก็บมาเนี่ย ใบใหม่ตัวนี้กินได้ใบใหม่ตัวนี้ เป็นไปกินกับซุปไข่มดแดงพี่น้อง อาหาร เด็ดและไข่มดแดงนี่ ถือว่าอยู่ในอาหารระดับที่ว่าดีเติบไข่มดแดง หามาด้วยความเจ็บปวดเนาะ เพื่อสิได้กินนี่ มดแดงครบยังไง
แม่หมูแดงมันออกเบิด
<laughs> เอายังป่งให้แม่มันออก นี่ถอกใส่สังกะสีนี่เนาะ ถึงสิออกไป อ่าพี่น้องได้อยู่ เป็นถ้วยพุ่นแหละ เอามาเอาสามมาใส่ ในปักลายๆอยู่เนาะ
ทั้งขี้เหงื่อทั้ง
ได้ได้เติบ ได้เติบเด้อ
คนมานเนาะ
จากได้ไป แย่แดะเป็นเด้
<laughs> คนมานเด้
อ เออ
โอ้หักห้วนขนาดเพื่อสิได้กิน
เด้อ
ครบก็ครบ
อืม
แต่
ได้เนาะ
ใส่เป็นถ้วยบางใหญ่ๆพอแล้วเนาะ
กิน
<laughs>
เออ เฮ้ยแต่คนมานไปหาได้เด้อ
มีแต่พวกม่านนั่นเนี่ย
เป็นน้ำข่อยนี่แหละ
ตัวนี้แกงเห็ดใส่ไข่มดแดงของผมเนาะที่ไป แย่เมื่อกี้
หาสูบอยู่เด้อ
ทางนั้นก็ กำลังเห็ดสุกไข่มดแดงอยู่ นี่กระทากิน มีเซฟใหญ่
มา สาม
อันนี้เนาะ ตัวนี้เอาสีสุป ไข่มดแดงอาหารบานๆแต่โคตรแซ่บพี่เนาะ
ง่วงมา
ใส่ผักหอมจังหน่อย
ง่วงไปลงมา มันไปเที่ยว มาเผา
ไม่ใช่ได้ฐาน
โอ้
เนี่ย
บวง
เอา นี่
ในเวลากินนะเอาไปหามา
น้ำ น้ำน้ำน้ำ
ตัวนี้ซุปไข่มดแดง กุ้งคนไปลองเมื่อคืนนี่บ่
อืม
โอ้เซียนนะครับเซียนนี่แต่เซียนแล้วไปหา ตัวนี้ แกงไข่มดแดง ใส่เห็ด
อะดงกูเห็นแห้ง เบิ่งคลิปซัก
หามา ซิมมึง ซิมคำใหญ่ๆเลย
เฮ็ดอีแม่กูคือหอดอีแม่มาว่ะ เห็นแต่คลิปหมอซักลง หากินมาหัวโอ้ยทรงแสบขนาด
หากว่าคือไข่มดแดง
ขนาดมันอ้าวอ้าว อืม
มาตอนนี้แกง
อืม
พอได้กินอยู่เอามาให้กันดูฮะ
มีไก่คักไป
คืนนี้แต่ง
นี่แก้ว
มึง
กินตัวรีบ
สดแกงไข่มดแดงจังบาทลวกปากกันมาจัง
โอ้ย
ซื้อได้ของเสานั่นเนี่ย น้องเหมือนหงยกเล็กเก็ก
หอนนอน
แม่ใจดีเอาเขาโค้งมาให้ แต่เป็นอย่างเสียอย่างจ้ะ พอมันจะไปซื้อให้กูเลยนะ ขอชนแต่เถอะ คือว่าราคาเป็นล้าน
บัดซื้อแล้วบ่เห็นสิไป ของอยากไปเอง
ไปบ่ไปก็ตามแหล้ว
ฮะ เออให้สอง ได้หัวโขมหัวแหง
บ่ไปผู้เดียวเขาก็ได้
อืม
พี่ว่า
ตัวนี้ปักกินกับ
กุ้งอุ อืม
ไข่มดแดงแซ่บขนาดเด้อพี่น้องเอ้ย บ่เผ็ดน้ำจ้ะ เป็นอะไรนะจ๊ะแกงแซ่บบ่
อืมแซ่บอยู่ ก็ได้ผักคะมาใส่เนาะ
อืม
แล้วก็มันไต่ลาดขนาด
ดีครับ
บ้านอาติมนะ เห็น
แถวของแม่ตุกติก็เป็นหมดละ ลายพอได้กิน บ่มีรสชาติทั้งเลย แกงนี่ นี่ซักไอ้แววใส่ถ้วยไปนะ แก้วเยอะใส่ถ้วยมันจับไม่ได้
อืม
จำ